Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright.
สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยครับกับ somchat fishing thailand นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติ วันนี้มาหมายใหม่นะครับ เมื่อวานไปอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลตรงฝั่งสนามแข่งนะครับ ไม่ค่อยมีปลาตอดเลยนะครับโอ้โหเมื่อวานก็เหี่ยวมานะครับ แต่ก็ได้ความสนุกสนานมิตรภาพดีๆครับ จากพี่ๆน้องๆครับ ทีมงานนั่งร้านจวดเฮฮานะครับออตอนนี้หมายนั่งร้านก็ ไม่ค่อยมีคนได้เข้าไปนั่งมากมายแล้วนะครับ เพราะตอนนี้น้ำมันแห้งนะครับ ก็เลย พาน้องๆมาเปิดหมายใหม่นะครับ ตรงแถวหมายทับตองนะครับ ก่อน วิ่งข้าวเส้นอบตนะครับ เดี๋ยวไปดูทางกันนะครับแล้วไปดูหมายกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ เห็นบอกว่าอ่อยไว้นะครับผม อ่าแล้วเป็นหมายใหม่นะครับจะมาดูว่าวันนี้จะได้ตัวไปบ้างหรือเปล่านะครับผมยังไงก็ต้องขอฝาก กำลังใจนะนะทุกๆท่านนะครับอ่า เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆในการทำคลิปแต่ละคลิปนะครับ ก็ทำพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดนะครับผมอ่ายังไงก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ และผู้ติดตามชม คลิปทุกๆท่านนะครับผม วันนี้ก็ ลองไปดูอีกทีนะครับว่า จะมีปลากินหรือเปล่านะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับ ตรงนี้ครับ เส้นอบตนะครับนะนะ เส้นอบต นี่ครับเห็น เห็นป้ายไหมครับ ทับตองหมู่หกนะครับผมเลี้ยวซ้ายเข้าไปนะครับ ประมาณนี้ครับล้อข้างทางอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลไปนะครับ วิ่งยาวไปเรื่อยๆนะครับผมอยู่ซ้ายมือนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่หมายเลยนะครับผม ครับผมตอนนี้ก็มาถึงหมายแล้วนะครับผม อ่าเป็นหมายอ่อยใหม่นะครับผม หมายทับตองนะครับผมทางด้านนี้ก็มีนานานะครับนั่งตกได้ไปหลายตัวอยู่นะครับตาปลาตะเพียนนะครับ เหมือนว่าจะได้ปลายี่สกไปด้วยนะครับ
กินยังไงวะ
หลายวันที่ผ่านมา แต่วันนี้เรามาดูนะครับผมหมายใหม่เพิ่งอ่อยไปนะครับผม
ตอด
มีตอดมีดึงบ้างนะครับ
มันบันมาอยู่อะ
แต่ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ
โอ้ได้แล้วพอแล้ว
โอ้
ฮะ
มาแล้วครับผมโอ้โห ตัวแรกนะครับผม อันนี้
หมายไหม
มันหมานครับมันหมานครับ หมายทำเลดีเพิ่งบุกเบิดนะโดยนัทนะครับ นัทนันแดนแล้วก็ บอลนะครับผม ย้ายไปเรื่อยๆนะครับดูหมายไหนดีนะครับ อคอยติดตาม คลิปให้ดีๆนะครับว่าจะไปอ่างไหนหมายไหนบ้างครับหมายไหนน่าสนใจนะครับผม ก็เชิญดูในคลิปได้เลยนะครับผม กินบ้างไม่กินบ้างครับ เดี๋ยวติดตามรับชมเรื่อยๆนะครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ลงไปก็เกือบยี่สิบคันแล้วนะครับมีตอดบ้างดึงบ้างนะครับ ยังไม่เจอตัวเด็ดๆเลยนะครับผมเดี๋ยวรับชมเรื่อยๆนะครับผม เอาละครับตอดเรื่อยๆนะครับผมปลาตอนนี้นะครับ
ต่อกันไว้
ช่วงโอ
โอ้ตัวใหญ่เยอะตัวใหญ่เย้อะ
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับได้อยู่ดึงเข้ามาเลยครับโอ
มาแล้วมาแล้ว
้ นันนัดนะครับ กำลังสวยครับ
สวยอยู่
สวัสดีครับผม กับเพื่อนๆนักตกปลา ทุกๆท่านนะครับผม วันนี้มาถ่ายทำที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับ อีกหนึ่งวันนะครับวันหยุดพักผ่อนนะครับ ที่ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล อ่าตรงไหนเนี่ย ทับตองนะครับ ดูสภาพหมายและบรรยากาศนะครับ สวยงามนะครับเพิ่งอ่อยไปนะครับ ได้วันเดียวนะครับ มาลองลงดูมีตอดบ้างนะครับ แต่ยังไม่ดึงเลยนะครับผม วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับในการพักผ่อน หย่อนใจไม่ได้ปลาไม่เป็นไรนะครับผม ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับเรื่องตกปลา ก็พยายามจะทำคลิปให้ดีที่สุดนะครับเพื่อพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องขอโทษนะนะทุกๆท่านนะครับผม ที่ไม่ได้ดึงปลาใหญ่ให้ดูเลยนะครับผมช่วงนี้นะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดด้วยนะครับ ไปตรงไหนก็ ปลาก็ไม่ค่อยกินนะครับ ก็เลยมาอ่อยเหยื่อ ที่ใหม่นะครับผม น่าจะอีกเป็นเดือนนะครับปลาถึงจะเข้ามา ตรงเหยื่อนะครับ ตอนนี้ก็ลงเหยื่อไปทั้งหมดสิบสามคันครับ กับของน้องบอลนะครับผมทุ่นอ่อยสีขาวตรงนู้นนะครับ ที่อ่อยไว้ ตอนนี้ปลายังไม่เข้าเลยนะครับ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณห้าโมงก็กลับแล้วนะครับ หมายสวยอยู่นะครับผม ทางโน้นก็อีกสองท่านนะครับตรงต้นไม้นะครับ สำหรับผมแล้วการตกปลาถือว่าเป็นการพักผ่อนนะครับผม ได้ปลาไม่ได้ปลาไม่ใช่เรื่องสำคัญไม่ได้ใช่ประเด็นเลยนะครับ ขอให้ได้ลงเหยื่อนะครับปลากินบ้างไม่กินบ้างก็สนุกแล้วครับผม แต่ก็อยากให้นาๆทุกท่านนะครับ ดูแต่ละจุดหมายปลายทางครับของนักตกปลาแบบธรรมชาตินะครับผม ไม่จำเป็นต้องได้ปลาเสมอไปนะครับผม แต่ยังไงถ้าได้ปลาก็ดี ก็เพลินไปครับก็เป็นอาหารไปนะครับผม แต่ทีนี้มันไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็นั่งเตะตกเล่นไปนะครับผม เพื่อมิตรภาพดีๆความสนุกสนาน ได้ลงเหยื่อแค่นี้ก็ผมก็พอใจแล้วนะครับ ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรสำคัญมากมาย อย่างน้อยๆก็ ให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับหมายแต่ละที่นะครับ ในอ่างเก็บน้ำแต่ละที่หนองปลาไหลอ่างดอกกายครับ ที่ได้ไปมาตะเวนมานะ หมายไหนดังๆนะก็จะพยายามไปนะครับผมตอนนี้เป็นช่วงโควิดนะครับผม ก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนเลย ก็ตกแถวใกล้ๆบ้านครับอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะครับผม ขอบคุณนะนะทุกๆท่านนะครับที่ให้กำลังใจ กับช่องเล็กๆเสมอมานะครับผมตอนนี้ก็เข้ามาถึง อี พี ที่หกสิบเจ็ดแล้วนะครับผม แต่ก็ยังไม่ค่อยได้ไปใหญ่ให้นาๆได้รับชมเลยครับแต่อย่างน้อยก็ขอขอบคุณนะนะทุกๆท่านนะครับ ที่คอยเป็นกำลังใจนะครับ เสมอมาถึงจะได้ปลาบ้างไม่ได้ปลานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับผม ช่วงนี้โควิดกักตัวไว้ก่อนนะครับอยู่คนเดียวนะครับผมตอนนี้ สิบสามหลังนะครับวันนี้ เอาตุ้งติ้งไส้เดือนเหยื่อลำเม็ดโฟมนะครับก็ยังไม่เอานะครับ ดูต่อไปนะครับผมว่าเป้าหมายถึงห้าโมงเย็นนะครับถ้าไม่กินก็จะกลับแล้วนะครับผมพรุ่งนี้ก็ทำงานต่อนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามรับชมต่อต่อไปครับผม โอ้โห เจอชะโดข้าวครับ ทาง น่าจะไส้เดือนแล้วมั้งครับตรงนู้นครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงท้ายคลิปแล้วนะครับผมกับอี
เอา มีถ่ายถ่ายเช็คเลย
พีที่หกสิบเจ็ดนะครับผมอ่าวันนี้มาหมายอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแถวทับตองนะครับอ่าก็พอได้ปลาไปบ้างครับสี่ห้าตัวนะครับ ด้วยฝีมือของน้องบอลนะครับโอ้โห
ครับสวัสดีครับ
สุดยอดเลยนะครับผม
เจ้าของไม้
นี่นะครับมอสนะครับผมโอ้ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับเจ้าถิ่นนะครับผมโอ้
ครับ
ฐานทัพนะครับตัวนี้
เดี๋ยวจะโชว์ป้าหน่อยครับโชว์ป้าหน่อย
เดี๋ยวมาดูปลาครับว่า กี่ตัวโลนะครับเดี๋ยวต้องดูนะครับน่าจะห้าสิบหกสิบตัวโลนะครับผมดูนะ
<laughs>
ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับผม มาดูหมายนะครับเพิ่งจะลงเหยื่อไปนะครับได้วันเดียวเองนะครับผม ปลายังไม่ค่อยเข้านะครับแต่ก็มีปลากินเรื่อยๆนะครับผมนานๆครั้งนะครับผม น้องมอสก็ตีทุกวันนะครับก็มีปลาข้าวบ้างนะครับผม เล็กบ้างใหญ่บ้างครับเป็นเรื่องปกติครับกับหมายธรรมชาตินะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับสำหรับ เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่านะครับคราวนี้ก็มาถึง อี พี ที่หกสิบเจ็ดนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกับช่องเล็กๆ somchat fishing นักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาตินะครับผม เดี๋ยวมาดูตัวปลากันนะครับผมว่าจะใหญ่แค่ไหนนะครับผมอลังการงานสร้างหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันนะครับผม โอ้ เดี๋ยวมาดูครับโอ้โห เต้นไม่หยุดเลยนะครับผมโอ้โหนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วนะครับผมอ๋อนี่ถ่ายไกลนะครับถ้าถ่ายใกล้มันก็จะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ
ถ่ายใกล้ครับ
โอ้โห ก็พอได้ลาบได้จวดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขอขอบคุณน้องมอสนะครับผมกับน้องบอลนะครับผม
จะ เจ้าของไม้ครับ
อ๋อ ที่มาให้โอกาสมาทำคลิปในครั้งนี้นะครับผมเข้าสู่ อี พี ที่หกสิบเจ็ดนะครับผมเดี๋ยวหมายต่อไปข้างหน้าไปไหนเดี๋ยวก็คอยติดตามรับชมนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.